ทุกคนเรามาหลุดความจำเจโดยการมากินกล้วยเชคกัน กล้วยเชคกล้วยอบกรอบเคลือบเฮลตี้ไร้ไขมันจ้า แล้วเขามาพร้อมผงปรุงรสเลยนะ ตรากินจังนะคะทุกคนค่ะ กล้วยเชคตัวนี้นะคะอือหือก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอะชอบแบบว่าใส่ผงชีสผงบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้เนาะเราก็แบบเช็คในในซองได้เลยแล้ว มาลองกินกันดูนะคะทุกคน